สวัสดีค่ะวันนี้มาทำบราวนี่กันค่ะใครที่ชอบกินบราวนี่ฉ่ำๆวิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ สำหรับส่วนผสมเดี๋ยวจะวางไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ เริ่มจากนำช็อกโกแลตไปละลายวันนี้จะใช้เป็นช็อกโกแลต 70% ซึ่งช็อกโกแลต 70% ก็หมายถึงเนื้อช็อกโกแลต 70% ส่วนอีก 30% จะเป็นน้ำตาลค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำแล้วคนช็อกโกแลตให้ละลายวิธีแบบนี้เราเรียกว่าการตุ๋นช็อกโกแลตคนไปเรื่อยๆจนละลายเป็นเนื้อเดียวกัน วิธีนี้ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะประมาณ5นาทีก็ละลายเข้ากันดีแล้วจากนั้นก็พักให้ช็อกโกแลตเย็นลง ต่อไปมาผสมกันได้เลยนะคะ ใช้ไข่ไก่2ฟองกลิ่นวานิลา1ช้อนชากลิ่นวานิลาจะช่วยดับคาวไข่และยังช่วยทำให้กลิ่นช็อกโกแลตหอมขึ้น จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายแล้วคนผสมให้เข้ากันคนผสมจนน้ำตาลละลายดีเลยนะคะสำหรับน้ำตาลทรายถ้าใส่หวานมากก็จะช่วยทำให้ช็อกโกแลตมีความฉ่ำวาวและถ้าชอบหวานมากก็ใส่ได้ถึง200กรัมเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้ไม่หวานจนเกินไปใส่อยู่ที่150กรัมพอน้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ พอเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ใส่แป้งและผงโกโก้ ใช้แป้งสาลี100กรัมและผงโกโก้20กรัมเราจะร่อนใส่ลงไปได้เลยนะคะซึ่งถ้าทำปริมาณมากก็ควรร่อนแป้งไว้ก่อน เวลาเราผสมก็แบ่งทยอยใส่ลงไปนะคะ สำหรับบราวนี่มีตำนานเล่าว่าบราวนี่เกิดจากความบังเอิญในการทำเค้กช็อกโกแลตโดยลืมใส่ผงฟูซึ่งอบออกมาแล้วเค้กไม่ขึ้นฟูแต่กลับทำให้ขนมเป็นสีน้ำตาลและเนื้อแน่นจึงเป็นที่มาของชื่อบราวนี่นั่นเองค่ะ และบราวนี่จึงเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายและนิยมกินกันตั้งแต่คริสต์ศักราช 1920 เป็นต้นมา พอเราคนผสมจนเข้ากันดีแบบนี้แล้ว ต่อไปก็เตรียมใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ก่อนใส่พิมพ์อย่าลืมไปวอร์มเตาก่อนนะคะใช้ความร้อน170องศา สำหรับพิมพ์แบบนี้ก็ใส่ได้2ถาดเลยค่ะขนาดของถาดกว้าง6นิ้วยาว6นิ้วและสูง2นิ้วนะคะใส่ลงไปประมาณครึ่งถาดจากนั้นก็โรยถั่วได้เลย โรยถั่วตามชอบได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเม็ดมะม่วงหรืออัลมอนด์วันนี้จะเป็นอัลมอนด์สไลด์นะคะ โรยถั่วเสร็จแล้วเคาะถาดเบาๆสัก 2-3 ครั้งจากนั้นก็เข้าเตาอบได้เลยค่ะ ใช้ความร้อน 170 องศาใช้เวลา 25 นาที ซึ่งความร้อนของแต่ละเตาไม่เหมือนกัน เพื่อนๆก็ลองกะปริมาณดูก่อนนะคะ อาจจะใช้เวลา 20 นาทีก่อน ถ้ายังไม่สุกก็เพิ่มเวลา ตอนนี้ผ่านไป 25 นาที บราวนี่ก็สุกแล้วค่ะ นำออกมาผึ่งให้เย็นก่อน จากนั้นก็ยกกระดาษไขออกแล้วตัดเป็นชิ้น จะทานแบบอุ่นๆ หรือจะแช่เย็นฉ่ำๆก็อร่อยนะคะ ถ้าจะกินแบบเย็นก็แช่เย็นไว้ประมาณ 2-4 ชั่วโมง บราวนี่ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมลองไปทำดูค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามมาดามเจนด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ